การรอคอยของใครหลายๆคนเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ กับกระเป๋าลายนี้ก็คือลาย V สลับ สาม เอ็กซ์ นะ เราจะเริ่มถักฐานแบบนี้กันก่อนนะคะ ฐานที่เกดถักก็จะเป็นฐานประมาณ สิบ นิ้วนะคะ แต่ให้ดู pattern ตัวนี้ก่อนค่ะ นี่คือ pattern ฐานนะ ถ้าใครอ่าน pattern เป็นเมื่อกี้ก็สามารถอ่าน pattern เอาได้เลยจ้ะ จากที่เราอ่าน pattern มาก็จะเห็นว่าการเริ่มต้นจะเริ่มก้นเริ่มต้นที่ก้นหอยก็คือพันไหมเป็นวงกลมพันไหมสองรอบก็คือเริ่มเป็น magic ring นั่นเองนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ขึ้นไปสามโซ่ ก็คือแทนเสมอเหมือนหนึ่งหลัก จากนั้นก็ถักทั้งหมดต่อไปอีก สิบห้า F นะคะ สิบห้า F ที่เก๋พูดถึงก็เปรียบเทียบอันเดียวกันกับที่หลายๆคนชินกับคำว่า ดี ซี ดี ซี ก็คือ Double Crochet นั่นเองค่ะทุกคน แต่เก๋จะชินสัญลักษณ์ที่เป็น F มากกว่า อ่ะ ถักวนไปค่ะ ทั้งเพิ่มอีก สิบห้า F รวมทั้งหมดนะคะ ที่มันเป็นหลักแรกมันก็จะเป็น สิบหก หลัก อันนี้เราจะควักปิดไปกับหลักแรกนะคะ ตรงโซ่นั่นเอง หลังจากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไปสักสี่โซ่เลยค่ะ เพื่อเพื่อจะรอแถวสอง แต่ว่าก่อนจะไปแถวสองเนี่ยให้เราดึงปิดรูก้นหอยให้มันสนิทนะคะ ดึงเส้นข้างล่างก่อนนะ แล้วค่อยดึงปลายไหมค่ะ แล้วก็ลูดลงไปนี่ค่ะ เออ ลูดไปเลยจ้ะ เออ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สอง ซึ่งเราขึ้นโซ่สี่ไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรา F อีกหนึ่งครั้งลงกับหลักแรก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ข้ามไป F ในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นหนึ่งช่องหลัก แล้วก็ F บนหลักถัดไป ตรงมุมนี้จะเป็นทำมุมนะคะ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ F ลงกับหลักเดิมนะคะ จะทำแบบนี้ให้มันได้สามหลักนั่นเองนะคะ จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งเสมอนะ นี่คือแทนมันเป็นมุมที่เราจะต้องขยายนะคะ หลังจากนั้นเราก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นหนึ่ง แล้วก็ F บนหลักถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เข้ามุมนะคะ ก็จะถักเป็น F ขั้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ F บนหลักเดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F บนหลักเดิมอีกครั้ง อ่า ทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ วนลูปให้ได้ทั้งสี่มุมนะคะ จังหวะสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้อง F ให้ให้เรา F ลงกับหลักแรกนะคะ ที่เราเริ่มต้น เพราะว่าตรงนี้จะเป็นมุมนะ ก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ปิดจบนะคะ เนี่ยค่ะ ลงกับหลักแรก ดังนั้นมุมนี้เป็นมุมนะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะ เพราะว่า อ่า เก๋ให้เริ่มต้นตรงหลักตรงกลางนะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบโซ่สี่อยู่ตรงนี้นะคะ โซ่สี่แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็หลักตรงกลางเนี้ยมันจะเป็นมุมนั้น จังหวะนี้เราจะ F ลงกับหลักแรกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถักแล้วก็วนมาปิดจบกับหลักแรกอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ F บนหลักถัดไปนะคะ ถักตามรอบหลักที่มันมีนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำการขยายมุมเท่านั้นนะคะ ดังนั้นทุกๆมุมที่เราจะขยายมันจะเป็น อ่า สาม F นั่นเอง เราขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงในมุมเสมอนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงมุม เราก็จะ F หนึ่ง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงบนหลักเดิม แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ F บนหลักเดิม แบบนี้นะคะ สามครั้ง เนี่ยค่ะ ตรงมุม ตรงมุมจะทำแบบนี้เสมอ ตรงมุมจะเป็นการขยายเสมอค่ะ ส่วนหลักที่เหลือน่ะจะเป็นการถักตามได้เลยค่ะ ก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ F บนหลักถัดไป จังหวะปิดจบระวังอย่าลืม F ลงกับหลักแรกแบบนี้นะคะ ไม่งั้นไม่งั้นหลักเราหายนะ อ่าเราก็โซ่หนึ่งขั้นแล้วก็ลงบนโซ่หลักที่สาม จุดหลักเริ่มต้นอ่ะแล้วก็ขึ้นโซ่สี่ นะคะ ขึ้นโซ่สี่เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ F บนหลักแรกแบบนี้นะอันนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่หนึ่งขั้นแล้วก็ F บนหลักถัดไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง อ่าถักวนรอบไปเลยจ้าทำแบบนี้ให้ได้ทั้งสี่มุมค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกแถวนะคะ จนกว่าเราจะได้ทั้งหมดสิบแถวค่ะเดี๋ยวมาเจอกันแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ในจังหวะที่เราจะเก็บขอบนะคะ เมื่อเราถักครบทั้งหมดสิบแถวแล้วจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะ แถวที่สิบเอ็ดเราจะเป็นการเก็บขอบด้วยการถักลาย F ทั้งหมดนะคะ ก็คือขึ้นโซ่สามแบบนี้ แล้วก็ให้เราควักลงไปในช่องว่างแบบนี้นะคะ ก็เทียบเสมอเหมือนอีกหนึ่งหลัก อ่าแล้วก็ F บนหลักถัดไป ก็คือเก็บทุกหลักนั่นเองนะคะ ที่เป็นช่องว่างก็นับเป็นหนึ่งหลัก เราก็จะถักวนรอบ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันช่วงท้ายๆค่ะ ตอนก่อนจะปิดแถวนะคะ มันจะมีการลดหลักลงนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราถักมาช่วงท้ายๆอ่ะเก็บหลักนี้ก่อนให้มันเหลือสองหลักสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ จังหวะนี้จะเหลือสองหลัก ก็คือหลักนี้กับตรงช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้พันหัวเข็มนะคะ แล้วเราก็ถักรวบหลักก็คือเป็นการถักแบบ A A ก็คือการรวบหลักอ่ะเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็อย่าเพิ่งลอดผ่านนะคะ พันหัวเข็มอีกทีนึงแล้วก็ควักลงตรงช่องว่างแบบนี้นะคะ ลอดผ่านแล้วคราวนี้ก็จะปลดทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเป็นการรวบหลักเป็น A นั่นเองอ่ะแล้วทีนี้ก็ปิดจบค่ะ ที่เราต้องทำการรวบหลักเพราะว่าเวลาที่เราจะขึ้นลำตัวลาย V อ่าจำนวนหลักเมื่อกี้มันจะเกินเราต้องเลยต้องลดหนึ่งหลักค่ะ เมื่อเราได้ฐานสวยๆแบบนี้แล้วรอไปต่อ อี พี ที่สองสำหรับการขึ้นลำตัวนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เซฟเป็นรายการโปรดไว้ให้เก๋ด้วยนะ แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ ถ้าถักเสร็จแล้วรอ อี พี ต่อไปจ้า